ทุกคนครับเบื่อกันหรือไม่ครับทุกคนซื้อดีเกม Free Fire ทั้งโดนโกงและโดนเกลียน
โคตรเบื่อเลยครับพี่
งั้นพี่ขอแนะนำร้านพี่เลยนะครับผมจำหน่าย ID Free Fire รับ ID Free Fire ไปต่อได้นะผมถูกปลอดภัยแน่นอน 100% มี ID ลงตลอดเลยนะครับผมใครที่สนใจก็บ้านฟ้าพี่ได้เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100% โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deklazyy กันเลยนะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมได้ทำการตามล่า ID งบ2ใบเทาและผมก็ได้เจ้า ID ตัวนี้มาเลยมาดูกันว่าจะคุ้มหรือไม่นะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์ให้คนละหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ เผื่อใครสงสัยนะผมว่าพี่ได้ดีสวยๆแบบนี้มาจากไหนนะผมพี่ขอแปะบ้านฟ้าพี่เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็บ้านฟ้าพี่ได้เลยนะครับผม ก่อนที่ทำการรีวิว ID นี้ก็นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้ก็ขอทำการสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยเลยนะครับผมไปกินปีใหม่เป็นไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะครับผมมาเรามารีวิว ID ตัวนี้กันเลยดีกว่างบไม่เกิน2ใบเทามีปืน73กระบอกมาดูกันว่าจะคุ้มหรือไม่สำหรับพี่คุ้มนะครับผมปืน73กระบอกแม่งเติมโคตรจะแพงเลยนะครับผมแต่ว่ารหัสนี้ครับขอบอกไว้ก่อนว่าชุดอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผมโดยรหัสนี้จะมีเปิด1นะครับผม73กระบอกคุ้มๆแบบนี้เลยนี่ปืนเวลโคตรจะเยอะทุกคนดูเลย นี่แค่หน้าโปรไฟล์นะ ผมยังไม่ทันได้เข้ากดเข้าไปดูดู โคตรจะคุ้มอ่ะทุกคน2ใบเทา ได้73กระบอกฟังไม่ผิดนะผม73กระบอกแบบนี้หาไม่ได้แล้วร้านพี่นี่ครับมาได้เลยครับผม ID สวยๆต้องร้านพี่เท่านั้นนะครับผมมาเรามาเริ่มจากเสื้อผ้ากันเลยก่อนดีกว่านะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมีแพ็คลีโอไนตัส <laughs> ลีโอไนตัสกูรั่วเลยไม่ใช่ลีโอนิวดัสเลยนะลีโอไนตัสไหน เนี่ยผมแล้วก็จะมีนี่ ชุดบอล8ปีครับผมเอ้ยเสื้อนี้ปะเอ้ยไม่ใช่ชุดอีกชุดนึงที่เขาตามหาอันนี้ไม่ใช่นี่ ชุดเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่มีให้เล่นพอให้ใส่นะครับผม หัวก็ประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยมีแล้วก็มีหัวพระราชาก๊อปแล้วก็มีหัวคาปิบาร่าปะเนี่ยนี่เท่อยู่เท่เท่เฮ้ยเอาไป แอคสาวเลยครับทุกคนแต่ว่ารหัสนี้ก็อย่างที่พี่บอกไปนะผมก็ เน้น skin ปืนนะผมปืน73ก็บอกงบไม่เกิน 2,000 อ่ะแค่นี้ก็คุ้มแล้วป่ะทุกคนถ้าเติมเองเนี่ยหมดหลายพันอยู่นะเว้ยทุกคน ปืน7เนี่ยไม่ใช่แบบนั่นแหละหมดเยอะแน่นอน <laughs> กูจะพูดอะไรวะเหี้ย <laughs> ปืน73ก็บอกผมบอกแล้วเติมหมดเยอะมากเลยผมแค่ก็บอกเดียวก็น่าจะเป็นพันละมั้ง นี่ ประมาณนี้ผมหน้าตา skin นี่ครับเสื้อผ้าก็จะมานี้เลยมีถังซานด้วยครับผม นี่ เอาไปปั้นต่อนี่คุ้มๆเลยนะทุกคนเผื่อทำปืน7อีกหลายกระบอกนะเดี๋ยวผมไปดูว่าจะทำปืน7อีกกระบอกนี่ครับแต่เราไปดูเสื้อผ้าก่อนนะชุดเสื้อผ้าก็จะมานี้เลยนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนี่เท้าเปล่าก็มีนะผมเท้าเซรามะแล้วก็มีรองเท้าโนโตะมีรองเท้าแตะอยู่นะครับผม คอลเลคชันก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วเหมือนเพิ่งจะ re-rank ในนะรหัสนี้เคยเหมือนเคย Grandmaster ใช่ปะไม่รู้ผมจำไม่ได้ตอนที่ผมรับมาน่าจะ Grand มั้ง รหัสนี้ก็น่าจะ Grand ด้วยนะผมนี่ประมาณนี้เลยท่าทางนี่ครับผมโอ้โหคุ้มเกินทุกคนแล้วก็ท่าเปิดตัวจะมี1นะครับผมเป็นท่าของแบ็คกรอสนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนท่า skill มีจะมีของลิงครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับผมไปเราไปดูไฮไลท์หลักของ ID นี้กันเลยดีกว่านะครับผม อาวุธปืนคลังอาวุธแล้วเปิดไปที่โปรไฟล์ AK มังกือเอ้ยมังกรนี่แล้วก็มีฟาร์มาร์ด้วยนะผมนี่ถ้าเอาไปทำปืน7นะทุกคนสกาก็เวล5ฟาร์มาร์ก็เวล5แล้วก็2ก็เวล5นะครับผมเอาไปทำเป็น1ถ้ารับปืน7ที่ทำแล้วนะ3ก็บอกเลยจะเป็น1 2 3 4ทำ5ก็บอกได้สบายๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็เนี่ยตัวนี้จะเป็นเวล4ทุกคนก็สามารถเอาไปปั้นต่อได้ดูดิโคตรจะคุ้มงบไม่เกิน2ใบเทาทุกคนดูดิมี2ม่วงด้วยนะ นี่ นักแข่งชอบใช้นักแข่งชอบใช้ผม2ม่วงลีกดุดุลีกดุดุพะนะ <laughs> แล้วจะมีหมัด1หมัดนะผมหาหมัดก่อนหาหมัดไม่เจอนี่ เนี่ยผม ก็จะเป็นหมัดพิทักษ์รัตติกาลนะผมนี่เลยประมาณนี้ผม ID นี้งบไม่เกิน2ใบเทาได้ขนาดนี้ทุกคนว่าคุ้มหรือไม่ถ้าคุ้มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม ID นี้ก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับผมแล้วก็เสียงผมอาจจะแปลกนิดนึงอาจจะมีเสียงรบกวนเพราะผมอัดคลิปตอนคืนต้องขอประทานอภัยด้วยเลยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ID งบไม่เกิน 2,000 บาททุกคนว่าคุ้มหรือไม่สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมร่ำรวยเงินทองก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ